ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ที่อยู่ณที่แห่งนี้นะคะ ณ ศูนย์นโยบายมีชีวิตพรรคเพื่อชาติหรือว่า Live Policy Exhibition Center ของเรานะคะ ก่อนอื่นนะคะต้องขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านด้วยนะคะ ที่รับชมผ่านทาง YouTube Channel นะคะ เพื่อชาตินี้ แล้วก็แฟนเพจนะคะ Facebook นะคะ เพื่อชาตินี้นะคะ ก่อนอื่นค่ะ วันนี้นะคะขออนุญาตแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ วันนี้เป็นวันแรกที่เราเจอกันนะคะณการปราศัยของพรรคเพื่อชาตินะคะณศูนย์นโยบายมีชีวิตพรรคเพื่อชาติ Live Policy Center สุขุมวิท 12 นะคะ ดิฉันเดียเกศปรียาแก้วแสนเมืองค่ะ วันนี้นะคะก็มารับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะในการที่จะ มา ดำเนินการนะคะดำเนินงานวันนี้เล่าให้ทุกท่านฟังว่า วันนี้พรรคเพื่อชาติของเรานะคะ ครอบครัวเพื่อชาติกำลังทำอะไรอยู่ณสถานที่แห่งนี้นะคะ ก่อนอื่นค่ะทุกท่านคะเดียอยากจะขออนุญาตเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนว่า ศูนย์นโยบายมีชีวิตพรรคเพื่อชาติ หรือว่า Live Policy Center เนี่ย คืออะไร หลายท่านที่ อยู่ณที่แห่งนี้รวมถึงอยู่ทางบ้านหลายท่านอาจจะได้พอเห็นข่าวบ้างแล้ว ได้มีการเห็นกิจกรรมต่างๆของพรรคเพื่อชาติมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะว่าตอนนี้พรรคเพื่อชาตินะคะได้มีการสร้างศูนย์นโยบายมีชีวิตขึ้นมา อยู่บนถนนสุขุมวิทซอย 12 นะคะบนเนื้อที่กว่า 3 ไร่ อยู่ตรง BTS อโศกนี่เองนะคะ สถานที่แห่งนี้ค่ะเป็นสถานที่ที่พรรคเพื่อชาติมีความตั้งใจอย่างมากเลยนะคะในการที่จะ เป็นศูนย์นโยบายเพื่อแสดงให้เห็นถึงนโยบายที่พรรคเพื่อชาติตั้งใจจะทำให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ในการเลือกตั้งที่จะมาถึงนี้ในปี 2566 นั่นเองนะคะ แน่นอนค่ะว่าหลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะแล้วศูนย์นโยบายมีชีวิตมันเป็นยังไงหลายคนก็มีคนถามเนี่ยมาเยอะมากเลยนะคะ ตรงตามชื่อเลยค่ะศูนย์นโยบายมีชีวิต ทุกคนงงงงใช่ไหมคะมีชีวิตก็คือว่า เราสร้างนโยบายนะคะให้ทุกท่านได้มีโอกาสเข้ามารับชมแล้วก็มาดูให้เห็นกับตาไปเลยว่าหากพรรคเพื่อชาติมีโอกาสได้รับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนพรรคเพื่อชาติจะแก้ปัญหาบ้านเมืองอย่างไร คำว่ามีชีวิตของเราก็คือ จับต้องได้ มีการโชว์นโยบายที่ทำให้ทุกท่านมองเห็นให้ขาดไปเลยว่า ถ้าเลือกพรรคเพื่อชาติทุกท่านจะได้รับอะไรและจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างไรพรรคเพื่อชาติตั้งใจจะมาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนอย่างไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องลมฟ้าอากาศดินน้ำการจราจรสาธารณูปโภคหรือว่าจะเป็นเรื่องของ ชีวิตความเป็นอยู่นะคะการกินดีอยู่ดีเป็นอย่างไรนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะต้องบอกก่อนว่าตอนนี้นะคะพรรคเพื่อชาติจะมีการปราศัยนะคะแบบนี้ทุกวันทุกวันนะคะย้ำนะคะเวลา 18:30 น.ถึงเวลา 20:30 น.หากท่านใดนะคะพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านหรือว่าทุกท่านที่กำลังเดินผ่านหน้าถนนสุขุมวิทนี้ได้ยินเสียงนี้แล้วเราก็เชิญนะคะเรียนเชิญเดินเข้ามาร่วมกับครอบครัวพรรคเพื่อชาติของพวกเราได้เลยนะคะพวกเราเปิดสถานที่นี้นะคะให้เป็นสถานที่สาธารณะให้ทุกคนได้มีโอกาสอย่างเท่าเทียมกันในการเข้ามาเรียนรู้นะคะแล้วก็มาศึกษาถึงนโยบายของพรรคเพื่อชาติ ก่อนที่วันนี้เราจะไปเจอใครหลายๆคนนะคะที่ท่านจะมาเล่าให้เราฟังว่าหากพวกเราพรรคเพื่อชาติมีโอกาสได้รับใช้พี่น้องประชาชนเราจะช่วยทุกท่านแก้ปัญหาสังคมและประเทศชาติอย่างไร เดียอยากจะเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะว่าจริงๆแล้วนะคะสถานที่แห่งนี้เป็นความตั้งใจมากของพวกเราพวกเราได้ดำเนินการสร้างมาเป็นระยะเวลาหลายเดือนมากๆแล้วนะคะและตอนนี้ก็การดำเนินการสร้างก็เสร็จกว่า 50% แล้ว จริงๆเนี่ยอยากจะพาเดินชมมากๆเลยนะคะว่าสถานที่แห่งนี้เป็นอย่างไรแต่เอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวเรานะคะมาพูดคุยกันตรงนี้ก่อนละกันนะคะ ก็ตอนนี้ค่ะอยากจะขอให้ทุกท่านนะคะที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะที่ Facebook Fanpage พรรคเพื่อชาติแล้วก็ Facebook Fanpage เพื่อชาตินี้นะคะรวมถึง YouTube Channel เพื่อชาตินี้ด้วยนะคะ